ท่านผู้ชมครับในวันที่16 ธันวาคมนะครับ คู่นี้ก็เป็นคู่เอกพิเศษอีกคู่หนึงนะครับ ลันดาเพชรนำชัยกับโนตซุปเปอร์จิ๋วกับเรือว่าไอรถทั้งของนายเปเรียงห้องนะครับ ลันดาเพชรนำชัยของน้องควันข้าวขายโคเพชรนำชัยวัวตะด้นถันฉวยนะครับ พอมาถึงวันนี้ใช่ไหมครับ ครับพอมาถึงเนี่ยครับเขายังอยู่กันเต็มจังโอ้ลุยเม็ดครับ คนมาตรงก็ยังไม่กลับกันที่ ก็ว่างอีกถึงวันชนก็อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้เลยนะ2 อาทิตย์เลยนะโดยประมาณ2 สัปดาห์2 อาทิตย์ คำว่าวัวตะรุ่นทันช่วยนี่อยู่อำเภอ จัง อำเภอเมือง จังหวัด พัทลุงนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ พัทลุง ครับเนี่ยรูปร่างหน้าตาความพร้อมความสมบูรณ์กับ ท่านแรกนะครับ ของ ลันดาเพชรนำชัยนะครับคู่นี้ คว้าชนะรับถ้วยเกียรติยศ จากนายว่านุ่มบัน นาควรพัทลุงด้วยนะครับขอบคุณนายว่านุ่มบันนาควรนะครับขอบคุณมากๆทีเดียวครับชนกัน500,000 บาทครับ ครับ ลันดาเพชรนำชัยอายุว่ากี่ปีได้ครับนะ
9 ปี
อายุว่า9 ปีกับท่านผู้ชมครับ วันชนนี้เราไม่ได้จ่ายก็ซ้อมได้แล้วนะ จ่ายก็แบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ชนมาแล้ววัวนี้วัวถี วัวถีอกวัวถีผ่านมานี่เคยมาชนทุ่งโพมั้งไหมครับ ชน วัวถีห้าครับคารวะวัวที่ผ่านมานี้เลยนะ ชนนั่นไหมครับเดี๋ยวนั้น ครับทอทีเดียวนะ
ก็ตันจุนครับ
ครับทอตันจุนทีเดียวหนาเลยครับ ครับตั้งแต่นี้ไม่ลาบหนาที่มาหนาเลย <laughs> ลันดาวันนี้ไม่ลาบกับเรื่องหนานี่หนุนหนาย้อนเนี่ย หนาคนจนทำตีที่บนนู่นแหละ <coughs> ทำเป็นเล่นไป <coughs> ว่าชนทำตีที่บนเนี่ยครับมีอยู่ตัวนะครับ ชื่อไอ้โนตซี่พร้อมนะครับ โนตซี่พร้อมนี่ก็ อยู่ในความดูแลของ รองโพธชดจู่ชวงรองต้มโพธชดจู่ชวงนะครับ และก็เป็นบิดาแต่ของไอ้ ขอโทษจอนะครับ นี่เราเหลากันให้กว้าง ว่า หัวตายจนหมักตามที่ที่บ้วนมีไม้กับมีครับ ครับพอก็ไอ้ขอโทษจอแล้วครับ ชนมาจังอ้วแล้ว ครับทักเดียวเราก็ไปเยี่ยมไอ้รถทั้งนะครับ ที่ว่าโนตซุปเปอร์จิ๋วของไหนว่าเปเรียงองครับตอนนี้เราอยู่กับ ลันดาเพชรนำชัยเคยชนเนินลานมามั้งไหมครับ ไม่เคยมันเคยแพ้มั้งไหมครับ แพ้ว่าแพ้ว่าที่ไหนครับนะ แพ้ว่าที่ซ่องกับท่านผู้ชม มันอยู่กับเราตั้งแต่ว่าแรกเลยไหม ครับอยู่กับเราตั้งแต่แรกเอียดเอียดด้วยนะ ครับตอนนี้ก็เป็นบ่าวเลยนะครับก็เรียกว่า เป็นวัวครูบารามีประจำขอกประจำขายทีเดียวครับ ที่บ้านน้ำท่วมไหมครับท่วมขอกท่วมได้ไหม
ไม่ครับไม่
ไม่นะไม่ประทับหน้านี้เลย
ไม่ครับไม่
ครับดีเลยครับทีนี้
ได้น้อยจ้ะ
<laughs> ครับแต่ว่าถ้าก็แจกไล่ไอ้มาก่อนเผื่อนปลอด้นเราดี ด้นเราน้ำไม่ท่วม
ครับครับ
ตีไปลำบากกันก่อนไปตีหลัง บ้านเราน้ำไม่ท่วมเวลาแจกของให้มาก่อน เพราะทางเราบาย นี่ลักของกันรับของแจกนะครับท่านผู้ชมครับท่านบอกไว้เลยว่าบ้านผมน้ำไม่ท่วมแต่ของแจกเอาก่อนเปื่อน
แต่ละมาย่ามาด้วยเลยเนี่ย
เนี่ยครับท่านแรกนะครับรูปร่างหน้าตาครับเขาได้กำไรเท้ากันนั่นเขาทำเป็นวัวจิโกนเลยครับท่านผู้ชมครับ มันชนเคยชนนานที่สุดกี่นาทีได้ครับนะ40เรือนะ ก็ถือว่าชนใจได้นะครับ ชนนานก็ได้ชนไม่นานก็ได้แล้วแต่จังหวะโอกาสนอกได้นอกไม่ได้ก็ชนไปเรื่อยๆ ครับนั่นคือทางชนก้องลันดาเพชรนำชัยก้องนองควันข้าว ขายโคเพชรนำชัย หัวตะดนทันช่วยอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ครับท่านผู้ชมครับในวันที่6 ธันวาคมนะครับในวันที่6 ธันวาคมเรา
ตั้งไปเยอะแล้วไป
มีตังไงรถตั้งมีตังไงรถ ไม่ตั้งกันครับ ครับตอนนี้รถตั้งก็กำลังจะพาไปทำเขานะครับ
เอายันไปเลยเนาะ
ครับลงจากการพาทำเขาให้มาทำประวัติกันก่อนเรา
เอาไปลงกันเลยไปยินไว้ยินเบียร์ยิน
ครับ นี่คือโนตซุปเปอร์จิ๋วเรื่อยรถตั้งนะครับ จากจังหวัดตรังของนายเป้เรียงอองนะครับ เราเข้าไปแลกแก่ๆกันนะครับ ครับนี่คือโนตซุปเปอร์จิ๋วเรื่อยรถทั้งกับเมื่อเดียวเราไปแล่ลันดาเพชรนำชัยมาแล้วนะครับข้องหนองควันข้าวแถวนี้เรามาแล่โนตซุปเปอร์จิ๋วเรื่อยรถทั้ง ข้องไหนว่าเปเรียงอองนะครับก็ ข้องไหนว่าเปเรียงอองนี่ มีไอการ์ตูนอีกตัวนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเยี่ยมไอการ์ตูน ถึงจะชนกับข้าวอามีดง2 ล้านนะครับคู่นี้ชนกัน500,000 บาทนะครับเป็นคู่เอกควายชนะรับถ้วยรางวัล จากนายวัวนุ่ม บ้านนาควรจังหวัดพัทลุงนะครับอายุว่ากี่ปีได้แล้วนะว่าไป
10 ปีครับ
อายุว่า10 ปีกับท่านผู้ชมครับชนว่าที่เท่าได้แล้ว
ที่เบาเลยครับ
ที่ว่าว่าเลยนะครับเอาข่าวๆแต่วันนะครับก็เป็นว่ารุ่นเล็กนี้ครับนะ
ร้อยวันนั้น
รุ่นจิ๋วรุ่นซุปเปอร์จิ๋วนะครับ
เอาไปป่าน้อยกัน
ก็
มาร้อยกัน
ขอเชิญท่านมารวมกันเป็นแรงใจนะครับ ระหว่างลันดาเพชรนำชัยกับโนตซุปเปอร์จิ๋วนะครับถึงจะทำการชน
ป้าลงมาด้วย
เป็นคู่เอกในวันที่16 ธันวาครับ
ไปวะ
ครับก็ ขอเชิญท่านมาเป็นแรงใจกับทางทนามเป็นแรงใจกับทีมานนะครับ กับลันดาเพชรนำชัยและโนตซุปเปอร์จิ๋วครับ ครับตอนนี้เขาก็ห้ามขึ้นห้ามลงกันอยู่ ช่างเดียวก็ห้ามลงแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนเซ็ตนะครับวันนี้วันนี้ครับห้ามขึ้นเลยห้ามลง ครับก็ขอบคุณทีมานมากๆครับ